สวัสดี FC แม่ปูนครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับมาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกนะครับผม วันนี้ก็มาหามิ้มหาผึ้งเหมือนเช่นเคยครับเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไป หามันแล้วไม่เจอเลย <laughs> หามิ้มแล้วหาผึ้งไม่เจอแล้วทุกคนโอเค วันนี้ก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่ครับ ก็วันนี้ก็มาดู รังมิ้มที่เคยตัดไว้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมาดูความคืบหน้าว่าเขาสร้างหัวน้ำหวานถึงไหนแล้วผมดูในช่อง หนุ่มบ้านโคกเขาทิ้งไว้20 วันหัวน้ำหวานเต็มเลยนะอันนี้พอมาดูสักอาทิตย์หนึ่งประมาณ8 วัน นะครับว่า ความคืบหน้าจะถึงไหนแล้วแต่ว่ายังไปไม่ถึงรังตรงนู้นเลยครับมาอยู่ที่หนึ่งผมมาดูรังเก่าผมเคยเจอ แต่ยังไม่เจอมาเจอรังใหม่ทุกคน เหมือนรังยังไม่สร้างนะครับแต่ว่าเหมือนมีหัวน้ำหวานแล้วเดี๋ยวลองมาดูครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เจอแบบนี้ต้องตัดครับทุกคน โอ้โห รังนิดเดียวครับรังกำลังสร้างครับ แต่หัวน้ำหวานเต็มแล้วนะครับทุกคน หัวน้ำหวานก็มีไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าโอ้โหเต็มนะครับกำลังสร้างมาถึงนู่นครับ โอ้โหเจ๋วเลยนึกจะทิ้งไว้ก่อนวะ แต่น้ำหวานมีแล้วนะเอ้ยเอาไปเลยดีกว่าทุกคน <laughs> จัดเลยดีกว่าครับไป นี่ครับทุกคน เต็มเฉยเลยครับเต็มเอียดเลยครับ น้ำหวานใสเลยครับฝั่งปลายนี่คือกำลังสร้างเพิ่มอีกนะครับ โอ้โหรังกำลังน่ากินเลยโอเคขอแพ็คครับผมเดี๋ยวไปดูรังที่เคยดูไว้ครับว่าตอนนี้ถึงขนาดไหนแล้วไปครับ เจอแล้วครับรังที่แขวนไว้ครับ ไม่อยู่นะครับ ไปเรียบร้อยร้างเรียบร้อย เหมือนฟักหมดแล้วนะทุกคนพอฟักหมดเขาไปเลย ถอดตัวหมดแล้วนะครับ เอ้ยไม่อยู่อ่ะ ไม่สนอมเลยช่องหนุ่มมันโคกเขายังอยู่เลย โอเคครับ หาต่อครับ รังที่สองครับ ไม่อยู่เช่นเคยครับแต่ว่าจุดสังเกตที่ไม่อยู่ เห็นก็คือมีมดด้วยครับ นี่ฮะมดแดงเล็กๆ <laughs> ไม่อดเลยทุกคน โอ้ ไม่สนอมเลยเสียดายครับ ไปดูรังต่อไปครับหวังว่าขอให้มีเหลือสักรังหนึ่ง นะฮะไม่ก็เจอรังใหม่ เจอรังใหม่ครับ กำลังทำรังครับ มีตัวออกหากินอยู่เลยทุกคน โอ้ ตัวผู้บินมาโฉบนะครับโอ้โห โอเคครับทุกคน รังใหญ่พอสมควร ที่นี่ที่ยังอยู่ผมสังเกตคือเกสรยังเยอะอยู่ฮะ ใกล้น้ำใกล้แหล่งน้ำเลยครับทุกคน โอ้ โหดุครับ ตรงนี้ดุโอเคทุกคนถอยครับ ก็ยังเป็นข่าวดีอยู่นะรังยังใหญ่อยู่ ประมาณ2อาทิตย์ครับถ้าเป็นแบบนี้ประมาณ2อาทิตย์นะ ทำหัวน้ำหวานเต็มแน่นอน โอเคไปต่อครับ รังนี้ก็ไม่อยู่ครับทุกคน เหมือนเดิมเลยครับคือ มดโจมตีครับ แล้วก็ถอดออกมาแล้วทุกคน แต่ส่วนมากดูแล้วคือเขาถอดหมดแล้วนะครับถอดเสร็จปุ๊บก็ไปเลย ไม่อยู่นะครับ <laughs> เสียดายทุกคน ช่องอื่นเขายังอยู่เฉยเลยอยู่ทำหัวน้ำหวานตีได้ถึง3รอบ ไอเราแค่จะเอาแค่รอบเดียว เอาแค่2รอบยังไม่ได้เลยทุกคน อะไรวะแปลกมากเลยทุกคน ทำไมคนอื่นเขาอยู่อ่ะ ผมเห็นช่องพี่พานพี่มังกร ไพศาลชาแนลกับหนุ่มบ้านโคกก็ตัดมิ้มนะฮะ ก็อยู่นะทุกคน แต่อันนี้ไม่อยู่โอ้แปลกครับ เซ็งเลยครับทุกคนโอเคหาต่อครับดูต่อรังอื่นครับ เจอเหมือนต้นมันครับ <coughs> รังเก่า ทำมาก่อนหน้านี้สักเดือนครึ่ง2เดือนนี่ น่าจะแจ่มแมวไปเลยครับทุกคนโอ้โหดูสังเกตดูข้างล่างครับตัวนางพญาครับ เป็นตุ่มๆออกมาครับ นางพญาฟักไปแล้ว นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับทุกคน ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นของตัวผู้นะฮะ ข้างล่างเนี่ยก็คือไอ้ข้างบนเนี่ยคือช่วงอันนี้คือเป็นผึ้งงานครับ อันนี้จะมาหากินน้ำหวานอยู่เลย โอ้โหหัวใหญ่มากทุกคน โอ้อยู่กลางป่ามันโล่งๆเลยครับ แน่นอนจริงๆทุกคน ไป ไม่รู้จะเจออีกไหมอะทุกคนผมมีเวลาเดี๋ยวขอดูเวลาก่อน จะบ่าย 3แล้วผมมาตอนบ่าย 2นะฮะ มีเวลาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวได้สุดชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวจะไปหาดูอีกทีทุกคน นะฮะเดี๋ยวจะเกิดเจอยังไงเดี๋ยวจะถ่ายดูแต่ถ้าไม่เจอแล้วก็คือต้องจบในคลิปนี้เลยครับส่วนไอ้รังที่ผมมาติดตามผลงานนี่คือเกินคาดนะทุกคน คาดว่าน่าจะได้ <laughs> แต่มันไม่ได้ครับ ไม่เป็นตามที่ ช่องอื่นก็ทำช่องอื่นก็ทำนี่ก็อยู่หมดเลยนะทุกคน ช่องผมทำไม่อยู่เว้ย ใส่ต้องทำคอนใหม่ทุกคนผมต้องไปลองเอาเชือกฟางตัดเป็นท่อนๆไว้ผูกครับ จะได้อยู่ดีๆจะได้ไม่ขาดว่าเอาถองวันบางทีมันถองวันมันขาดนะ ไม่เหนียวโอเคทุกคน นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับช่องผมนะ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดเจออีกเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกครับมา มันคลิปก่อนนะครับ ที่ว่าจะจบคลิปเราไปเจอผึ้งหลวง นะฮะเจอมิ้มรังใหญ่โอเคทุกคน ไป ยังไงก็ รอติดตามผลงานครับ